อากาศบ่ดีนะครับ พายุมันเข้านะครับ หลายมื้อหลายเว็นหลายกะ โอ้ยนะครับ นอนกะรำคาญ อยู่บ่ถึกนะครับ ว่าสิหาแนวเฮ็ดแนวนั้นอยู่นะครับ พี่น้องเอ้ยนะครับ เอาแบบนี้ก็แล้วกันเด้อ พี่ๆน้องๆใดนะครับ อันเป็นพรานผึ้งนะครับ เป็นนักล่าเหล็กใน นักล่าทองคำเหลวนะครับ หรือว่าที่เป็นซุ้มหาอันนกหาต่อ หรือว่าที่เป็นซุ้มอันตัดแต่งกิ่งไม้ ลานกิ่งไม้ในป่าหมอกป่ามันนะครับ พอดีว่ามันว่างหลายก็สิหาแนวเฮ็ดแนวทำไปเนาะครับเนาะ เอาแบบนี้เด้อครับ ว่าสิโปรจัก 300 โต แต่ว่าถ้าบ่ถึง 300 โตก็สิบ่ตีหรอกครับ เพราะว่ามันตีจำนวนหลายๆ มันก็ยังพอเหลือค่าข้าวค่าแกงนะครับ เหลืออันค่ามาหมอกมาม่าอีหยังประมาณนั้นละนะครับ พอได้ค่าฟืนค่าไฟค่าน้ำมูกน้ำมันคืนนะครับ น้อยๆมันบ่คุ้มเด้อครับเด้อ เอาเป็นว่าสิโปรจัก 300 โต ผู้ใดอยากได้นะครับ ผู้ใดอยากใช้นะครับ ก็ให้ฟ้าวติดต่อเลยครับเด้อ 300 โต 300 โต ราคานี่ก็เรียกว่าถูก ถูก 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 10 บาทนะครับ แต่ว่าถ้าบ่ฮอด 30 โตบ่ตีเด้ครับ ต้องเอาให้มันฮอดสาม โอ้ บ่แม่น 300 โตนะครับ ถ้าได้ 300 โตสิตีให้นะครับ ผู้ใดอันทักก่อนจองก่อนผู้นั้นก็ได้เด้อ ผู้ใดอันทักบ่ทันก็ต้องเอาไว้โปรหน้า โปรนี่เริ่มแล้วเด้อครับเด้อ 10 บาท 10 บาท 10 บาท